นะคะโคชีออยเลอร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณจะเจอรูปแบบนี้ นะคะคือไม่ใช่แค่เป็น x ยกกำลัง n แต่กลับมาอยู่ในรูปแบบของ ax บวก b ทั้งหมดยกกำลัง n ที่คูณอยู่กับอนุพันธ์ครั้งที่ n แล้วก็ ax บวก b ทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่งคูณอยู่กับอนุพันธ์ครั้งที่ n ลบหนึ่ง นะคะคือแทนที่จะเป็น x กำลัง n x กำลัง n ลบหนึ่งไม่ใช่อยู่ในรูป ax บวก b ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ทำยังไง ลักษณะใกล้เคียงของเดิมค่ะตะกี้เนี่ยกำหนดให้ x เท่ากับ e ยกกำลัง t ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องกลายเป็นกำหนดให้ ax บวก b เท่ากับ e ยกกำลัง t นั้นมันก็จะต่างกันนิดนึงนะคะซึ่งจากการกำหนดแบบนี้แล้วจะทำให้เราได้สูตรนี้ขึ้นมาตอนนี้ไม่ดีไลฟ์ให้ดูนะคะ เนี่ยก็จะได้สูตรอย่างนี้แทนนะคะถ้าเกิดเรามี ax บวก b ทั้งหมดยกกำลัง n คูณอยู่กับอนุพันธ์ครั้งที่ n ของ y เมื่อเทียบกับตัวแปร x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเห็นไหมมันเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้า เนี่ย a ที่อยู่หน้า x เนี่ย a ยกกำลัง n ที่เหลือเหมือนเดิม นะคะ a ยกกำลัง n ที่เหลือเหมือนเดิม นะคะ อย่าลืมนะ d ตัวนี้ต้องเป็น d by d อะไรคะ d by dt แล้วนะคะแล้วเวลาตอบให้ตอบอยู่ในรูป t ก่อนแล้วเปลี่ยนกลับให้เป็นตัวแปร x จาก สิ่งที่เรากำหนดนะ x เท่ากับ e ยกกำลัง t หรือ ax บวก b เท่ากับ e ยกกำลัง t นะคะเราไม่ได้กำหนด x เท่ากับ t นะ อ่า